ค่ะวันนี้แม่บูพามาเก็บใบโหระพานะคะ เอาไป ผัดหอยลายค่ะ มาดูวิธีปลูกกันค่ะ ปลูกยังไงให้ต้นงามแบบนี้นะคะ ผักสวนครัวค่ะ กระเจี๊ยบนะคะสรรพคุณเยอะมากเลยค่ะ แม่บูจะพามาดูวิธีการขยายพันธุ์ของโหระพานะคะ โดยการปักชำค่ะ เราตัดกิ่งพันธุ์ออกมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นำมาแช่น้ำลิดใบออกไปให้ พอประมาณนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไว้ใบมากเขาจะคายน้ำค่ะ นี่ค่ะ แช่น้ำพอประมาณนะ เมื่อผ่านไปประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ จะได้รากที่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ วันนี้นะคะ ใบพวกนี้เด็ดออกค่ะ เพราะก็จะเป็นเชื้อราไปติดใบอื่นนะคะ นี่ที่ทำไว้นะคะทำไว้เยอะเลยค่ะ รากออกเยอะมากเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อย เราก็สามารถจะปลูกในกระถางได้นะคะ นี่จ้ะ มี2แบบค่ะ เราจะใช้ที่มีรากลงปลูกไปเลยนะคะ หรือจะใช้ ตัดจากลำต้นแล้วปักชำลงไป แต่แบบนี้ไม่ 100% ค่ะ ปักชำนี้ไม่แน่นอนว่าจะงอกหรือไม่งอกรากนะคะ เราจะต้องใช้ประมาณ2กิ่งค่ะ กันเขาไม่งอก แต่ถ้ามีรากแล้วนะคะ กลบดินให้สนิทแบบนี้ อย่างเงี้ยติดค่ะ เนี่ยต้นพันธุ์ก้านแดงนี่จะขายดีกว่านะคะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกไว้ขายนะคะ แม่บูมีเทคนิคการเนี่ยก้านแดงแบบนี้นะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดส่วนก้านสีขาว แม่บูจะปลูกไว้กินเองก็มี2สายพันธุ์ค่ะ นี่ค่ะ เวลาลำต้นมันแก่ๆแล้วนะคะ เราจะต้องมาตัดแต่งกิ่งค่ะ นี่พวกนี้หน้าฝนนี่ ผักที่กินใบก็จะมีเชื้อราค่ะ เราจะต้องแต่งกิ่ง อย่างกิ่งที่ไม่สวยตัดมานะคะ เอามาปักชำต่อค่ะ เราขยายพันธุ์นะคะ เป็นพันธุ์ของเราเอง โหระพาน่า เป็นการปลูกที่คุ้มนะคะ เพราะว่า ตัดแล้วก็จะแตกกิ่งใหม่โดยการใส่ปุ๋ยอีกรอบนึง ใบพวกนี้ก็จะแตกใหม่ออกมาให้เราได้ตัดเรื่อยๆ ปลูกครั้งเดียว ได้ผลผลิตหลายครั้งนะคะ คุ้มมากค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามแม่บูนะคะ ซึ่งตอนนี้ ภาคใต้ของแม่บูก็มี เป็นช่วงฤดูฝนผลผลิต หลายๆอย่าง ที่เกิดขึ้นในฤดูฝนก็ให้ผลผลิตน้อยค่ะ แล้วก็เลือกเอาประมาณที่ว่า แต่ตะกล้วยนี้ จะดีมากเลยนะคะ กล้วยจะได้ ปุ๋ยที่ดีน้ำที่ดีจะออกเครือใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ